สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับก็ ยามเย็นยามค่ำนะครับกอล์ฟก็มารีวิวรถนะครับของ ตัว Ford Ranger นะครับวันนี้กอล์ฟก็ยังอยู่ที่ศูนย์ฟอร์ดพระประแดงนะครับในบริษัทคือออโต้แกลเลอรี่นะครับก็ วันนี้จะมารีวิว Ranger Wildtrak นะครับช่วงนี้ก็ ปล่อยนะครับยาวๆนะครับ อันนี้เป็น 1049 นะ6 speed นะครับแล้วก็ คันนี้นะครับก็6 speed นะครับมีแพ็คแต่คันที่เรามารีวิววันนี้นะครับไม่ใช่สีดำ2คันนี้นะครับจะเป็นนี่ เป็น6 speed นะครับไม่มีแพ็คเหมือนกันนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์นะครับ 2.0 ลิตร 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ ราคาจัดจำหน่ายนะครับ 1,049,000 บาท นะครับ มีจำหน่ายทั้งหมด 6 สี สีดำสีบรอนซ์เงินสีเทานะครับไม่บวกเพิ่ม สีขาวมุกสีส้มสีเหลืองบวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ ก็ ให้ลูกค้าดูนะครับคันนี้ เห็นแค่หน้าก็เด่นแล้วนะครับต้องบอกเลยเป็นคันต้นๆที่เราติดสติกเกอร์ นะครับ แทนตัวอะคริลิกนะครับ มาครับเดี๋ยวก็พาชมนะครับว่า คันนี้นะครับติดสติกเกอร์สวยงามนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแบบให้ลูกค้าหลายๆท่านได้เลยทีเดียวนะครับเริ่มจากที่ข้างบนนะครับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับเป็นสีเทา คำว่า Ranger นะครับ ตัวนี้มันจะเพิ่มความโดดเด่น นะครับแล้วก็ดูมีมิตินะครับ มากยิ่งขึ้นแล้วก็ ถ้าในมุมมองกันนะก็ว่ามันใช้งานแล้วมันจะทนกว่าอะคริลิก นะครับเพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์ไปนะแล้วก็ติดแค่ตัวมุมนี้นะครับอะคริลิกเนี่ยมันมีปัญหาแต่ก่อนก็ติดอะคริลิกตลอดเลยแล้วมันมีปัญหาตรงที่ลูกค้าใช้ไปสักพักเนี่ยครับ มันหลุดไปร้านล้างรถเอยอะไรเอยเนี่ยอะคริลิกพวกนี้หลุดหมดเลยคำว่า Ranger แต่มันจะหลุดทีละตัวมันก็ ทำให้ลูกค้าต้องมาเสียเงินเรื่องของการ maintenance ในการซื้อติดนะครับแกะก็ มีคราบกาวอีกนะครับก็ เราก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับเราเปลี่ยนมาเป็นติดสติกเกอร์แบบนี้นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านใดชอบนะครับแต่ก็บอกได้เลยว่าสวยนะครับตัวจริงสวยมาก มาดูตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้าก็เป็นสีเทากาไฟนะครับโลโก้ฟอร์ดนะครับ สวยงามอยู่แล้วนะครับ ไฟนะครับก็เป็น LED นะครับมีไฟวิ่งกลางวันนะครับตัว C เป็น LED นะครับไฟสูงอยู่ข้างล่างนะครับรุ่นนี้นะไฟหน้าจะอยู่ชุดนี้ ข้างบนเป็นไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกนะครับก็เป็น LED ชายกันชนเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ตัวนี้มีห่วงลากนะครับ คู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน คันนี้ลูกค้าแต่งไม่ได้เยอะนะครับต้องบอกก่อนแต่ว่าเลือกสติกเกอร์เนี่ย ก็บอกได้เลยว่าเฉียบเลย ตัวนี้นะครับซุ้มล้อนะครับขนาด3นิ้วนะครับเป็นสีดำด้านแบบไม่มีหมุดนะครับมันก็ดูโดดเด่นนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะรถเป็นสีดำเงา ล้อนะครับก็ล้อแม็กขนาด18นิ้วจับคู่กับยางนะครับ255 65 R20 นะครับแล้วก็ตัว Wildtrak นะครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะครับดิสเบรกหน้าหลัง นะครับ แก้มก็มีขอบนะครับเป็นคำว่า Wildtrak เอ้ยเป็นคำมีขอบเป็นสีเทานะครับขอโทษนะครับมีขอบตัวนี้เป็นสีเทานะครับแล้วคำว่าเทอร์โบ เป็นสีเทานะครับสีเทากาไฟไฟเป็น LED นะครับมี ไฟส่องนะครับตัวนี้นะมีไฟส่องพื้นนะครับ ราวหลังคานะครับเป็นสีเงินนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็เคลมรับน้ำหนัก350โลไม่หยุดนิ่งนะครับแล้วก็วิ่งก็85กิโลนะครับตัวนี้ กันสาดแท้นะครับ4ชิ้น มือเปิดขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เป็น smart key นะครับก็ กดจิ้มแล้วก็ล้วงมือปลดล็อกได้นะครับ ก็ให้ดูนะครับสติกเกอร์ สวยอะผมบอกเลยตัวจริงสวยมาก สวยมากนะครับ บันไดนะครับก็มีชายบันไดเป็นสีเงิน รับมากครับเพราะว่า ลูกค้าเลือกสีสติกเกอร์ ไปกลืนกับตัว roll bar นะครับมันลงตัวมาก นี่ตัว sport bar นะครับ เป็นสีเทากาไฟแล้วก็ เป็น2ชั้นนะครับตัดขอบสีเงิน ไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ LED นะครับเหมือนที่กับรีวิวนะครับเป็นแค่ขอบบนตรงนี้นะ นอกนั้นก็ยังเป็นหลอดอยู่นะครับ ที่เหยียบ นะครับขึ้นท้ายกระบะ กันชนท้ายนะครับดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดนะครับ สีก็จะเป็นสีเทากาไฟนะครับนี่ให้ดูสติกเกอร์ข้างหลัง ไม่เด่นได้ไงนะครับ เห็นไหม ฝาท้ายเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่ นะครับ รอยที่เขาปั๊มเอาไว้นะครับเพิ่มความหรูหราส่วนเรานะครับนอกจากหรูเราใส่มิติเข้าไปนะครับนี่ ผมบอกเลยว่ากล้องอ่ะผมไม่รู้นะว่าถ่ายมาสวยไหมแต่ตัวจริงสวยมากนะครับย้ำในสติกเกอร์คันนี้ตัวจริงสวยมาก แล้วก็มีกล้อง นะครับมีกล้องถอยนะครับฝั่งที่โลโก้นะ มือเปิดนะครับก็เป็นสีดำด้านไฟเบรกดวงที่3นะครับฝาท้ายเนี่ยล็อกได้นะ ฝาท้ายล็อกได้แล้วก็ กระบะ liner นะครับที่ กว้างกว่าเดิมนะครับใหญ่กว่าเดิม มี 12 โวลต์นะครับ 180 วัตต์ แล้วก็ 230 โวลต์ 400 วัตต์นะครับ ฝาท้ายเป็นตัวผ่อนแรงนะ เห็นไหมครับ เบายง มือเดียวสบายๆ มี คำว่า Wildtrak นะครับ นี่ Wildtrak อยู่นี้ ดูจากรอยมือแล้วเดี๋ยวเราล้างใหม่นะที่เพิ่งล้างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้ารับเดี๋ยวเราล้างใหม่ ข้างหลังเนี่ยครับก็ มีแอร์หลัง นะครับ แอร์หลังนะครับ แล้วก็ Type A Type C นะครับ แล้วก็ 230 โวลต์นะครับ ตัวนี้พยางเป็นกระดุมนะครับ เป็นตัวใหม่ เข้ารูป ที่เปิดนะครับ เราพร้อมชุดเปิดแบบใหม่ที่เปิดกระจกปรับกระจกอยู่ตรงนี้นะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะครับ8ทิศทาง เดินหน้าเดินหน้าถอยหลังปรับเอนนะครับ แล้วก็ตัวดันหลังนะครับ แล้วก็ยกขึ้นลงได้ เป็น push start นะครับ ที่วางแก้วนะครับ ชุดควบคุมไฟหน้านะครับ มีปรับไฟสูงต่ำได้นะครับ แอร์แบ็กนะครับ7ใบพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับ แล้วก็มีที่ สามารถที่ต่อกล้องได้ตรงนี้เลย ภายในเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ มีที่ขึ้น นะครับ ที่โหนนะครับ ตัวจับนะที่เสา A นะครับ และเสา B นะครับ เสา B คู่นี้ก็มี นะครับ เสา B มีเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่ง เก๊กลางตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับเลือกโหมดการขับขี่ได้4โหมดนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า เกียร์เป็นออโต้นะครับ6 speed มี wireless charge นะครับ แล้วก็ Type A Type C นะครับ แอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็จอกลางนะครับ ขนาด 12 นิ้ว นะครับ Sync 4A รองรับ Ford Pass เก๊เป็นเก๊2ชั้นนะครับ แล้วก็ จอ ดิจิตอลนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ขนาด 8 นิ้วนะครับ เป็นจอสี ก็คันนี้ ยังไม่ได้ต้องบอกกันครับ ไม่ได้ตกแต่งมากมายนะครับ แต่ก็ สวยอะสวยด้วยลูกค้าเลือกสติกเกอร์เลือกสีมานะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าใช้งานนะครับ ได้เรื่องของสมรรถนะนะครับ ในสิ่งที่ Ford จัดให้แบบเต็มระบบแน่นอนนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นแนวทางนะครับท่านใดชอบแต่งแบบเรียบๆนะครับ ก็คันนี้ก็มีแนวทางเรื่องของสติกเกอร์นะครับในการแต่งให้ลูกค้าดูนะครับแล้วก็ท่านใดชอบแต่งแบบไหนนะครับก็สามารถแต่งให้ได้หมดนะครับก็ เบอร์โทร ID Line ที่ก๊อฟขึ้นไว้ให้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าก๊อฟนำรถฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ